อร์นะครับอยู่แถวย่านจรัญสนิทวงศ์อ้างว่าถูกเจ้าหน้าที่รัฐมาใช้บริการแล้วก็ทำร้ายร่างกายจนจมูกเนี่ยดั้งหักเลย ล่าสุดหอบหลักฐานไปแล้วก็ไปแจ้งความที่สน.บางพลัดแล้วนะครับโดยหลักฐานที่เอาไปให้กับเจ้าหน้าที่ก็เป็นลักษณะของผลการตรวจร่างกายครับที่ถูกระบุว่าถูกชกเข้าที่บริเวณใบหน้ามีบาดแผลบริเวณดั้งจมูกและตามร่างกายอีกหลายแห่งเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาขณะเปิดให้บริการโต๊ะสนุกมีเจ้าหน้าที่รัฐสี่คนมาใช้บริการแต่งกายชุดครึ่งท่อนทั้งสี่คนเนี่ยทะเลาะกันเองส่งเสียงดังตัวเองเจ้าของร้านเข้าไปตักเตือนอยากให้ลดเสียงหน่อยทำให้กลุ่มนี้ไม่พอใจไล่ลูกค้าออกจากร้านหมดเลยปรากฏว่าจังหวะนั้นลูกค้าคนหนึ่งถ่ายคลิปไว้ได้อย่างที่เห็นในภาพนะฮะเราไม่สามารถปล่อยเสียงได้เนื่องจากว่าค่อนข้างจะใช้ภาษาที่หยาบคายฮะแล้วปรากฏว่าระหว่างนั้นเนี่ยตนเองก็เก็บของนะฮะแล้วก็ทั้งหมดออกจากร้านไปแล้วก็วกกลับมาทำร้ายร่างกายครับประมาณแค่สิบนาทีเท่านั้นเอง และก็สังเกตว่ามีคนเรียกหนึ่งในนั้นว่าจ่าแล้วก็ผู้กองช่วงเช้าที่ผ่านมามีทหารมาที่ร้านด้วยมาสอบถามรายละเอียดเพื่อตรวจสอบว่าเป็นกำลังพลของหน่วยงานใดขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุหากเข้าข่ายว่ากระทำผิดก็จะดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บครับ
ไปที่สมุทรปราการค่ะกรณีของยายที่ไป